สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกถึงแปดเทคนิคนะครับในการใช้ไตรโคเดอร์ม่านะครับเอามาป้องกันโรคเชื้อราให้กับต้นทุเรียนนะครับเนาะ โดยผมจะมีเทคนิควิธีการใช้ด้วยกันอยู่แปดเทคนิคนะครับ ซึ่งจะทำให้การใช้ เอ่อไอ้พวกไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยนะใช้แล้วมีประสิทธิภาพอย่าง อย่างสูงสุดแล้วกันอย่างนั้นแล้วกันนะครับก็เรียกว่าอย่างสูงสุดเลยนะครับโดยการใช้แปดเทคนิคนี้นี่แหละนะครับเดี๋ยวลองมารับชมแล้วฟังกันนะครับเนาะแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแปดเทคนิคนี้มันเป็น เอ่อเทคนิคที่ผมได้เอามาใช้กับต้นทุเรียนของผมเองนะครับเนาะโดยที่ผมลองมาเอาปรับประยุกต์ใช้แล้วนะครับแล้วมันดีนะผมเลยมาทำคลิปเอามาแนะนำให้กับท่านผู้ชมเผื่อใครสนใจนะครับอยากจะเอาไปปรับใช้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะถ้าเกิดใครดูแล้วเออไม่อยากจะนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับเนาะไม่ได้บังคับกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เทคนิคแรกและผมก็จะมีการสาธิต ให้ดูด้วยหนึ่งต้นนะครับโดยผมเนี่ยได้เตรียมไว้แล้วมีบัวนะครับแล้วก็ ตัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมผสมแบบไหนอะไรยังไงเนาะอัตราส่วนนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมเนี่ยนะในแปดเทคนิค นี้นะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับช่วยกด ไลค์นะครับเนาะ กดแชร์นะครับนะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะใต้คลิปเป็นให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับเนาะเป็นท่านผู้ชมใหม่ที่มาดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่ออะไรครับถ้าเกิดกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นไม่พลาดชมคลิป ที่ผมเนี่ย เอ่อทำเกี่ยวกับทุเรียนนะครับแนวทางการดูแลการปลูกอะไรต่างๆเนี่ยเนาะก็จะไม่พลาดในการรับชม นะครับก็จะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมเนาะเผื่อดูแล้วอยากเอาไปปรับใช้นั่นเองโอเคครับเนาะ โอเคเรามาเริ่มกันที่เทคนิคที่หนึ่งกันเลยนะครับนะเทคนิคที่หนึ่งก็คืออะไรหนึ่ง การใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเนาะให้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ให้ต้นทุเรียนได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วกันหนึ่งนะวิธีของผมหรือเทคนิคของผมนะเทคนิคที่หนึ่งก็คือ ให้ใช้ ไตรโคเดอร์มาผสมน้ำเนี่ยใช้ในโดยการลดนะครับลดนะต้องบอกนะลดรอบบริเวณโคนต้นและ บริเวณรอบทรงพุ่มตรงทรงพุ่มกับโคนต้นนะครับให้ใช้วิธีการลด นะครับเนาะใช้การลดน้ำนะ เป็นหลักให้ใช้การลดและการลดกับทางดินให้ใช้ลดทางดินนั่นแหละนะครับนี่คือเทคนิคที่หนึ่ง นะครับเนาะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไป เอ่อเทคนิคที่สองเดี๋ยวผมก็ จะทำเทคนิคที่หนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเนาะแล้วเราค่อยไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบบเจอแบบไวๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่หนึ่งก่อนเนาะว่าทำยังไงท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าผมทำจริงๆโอเคมาทีนี้มาดูก่อนเลยว่า ผมได้เตรียมโบรดน้ำแล้วก็น้ำไว้แล้วน้ำในนี้มีประมาณสิบลิตรนะครับน้ำเปล่านะเป็นน้ำเปล่าสิบลิตรนะครับเนาะเอ่อและนี่ก็จะเป็นเนาะ เขาเรียกว่าหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วกันเนาะไตรโคเดอร์มาเนาะอ่า อันนี้นะมีชื่ออยู่ไตรโคเดอร์มาไตรซานนะครับเป็นอย่างนี้นะของเขียวๆนะครับเอ่ออัตราการผสมเนี่ยของผมนะ ที่ที่ของผมเนี่ยจริงๆอ่ะน้ำยี่สิบลิตรนะครับเนาะผมจะใช้อยู่ประมาณสี่ช้อน เดี๋ยวเขาเรียกว่าช้อนโต๊ะเนาะหรือช้อนแกงแล้วกันเนาะหนึ่งช้อนแกงเนี่ยมันก็จะประมาณสิบห้าป่ะสิบห้า สิบห้ากรัมหรืออะไรนี่แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ใช้ทั้งหมดสี่ก็ประมาณหกสิบกรัมเนาะโดยประมาณต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่เนี้ยผมน้ำสิบลิตรผมจะใช้อยู่ประมาณมันเกินสิบลิตรมานิดๆนะท่านผู้ชมก็จะใช้อยู่ประมาณสองช้อน กับ ผมใช้สามช้อนเลยแล้วกันเพราะมันเกินมาเกินมาสิบลิตรน่าจะประมาณสิบห้าลิตรด้วยซ้ำ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยหนึ่ง นะครับ เนาะอย่างนี้เลยนะสองเห็นไหมครับใส่ลงไป แล้วก็ สาม นะครับครบนะครับสามช้อน เมื่อเราได้ ใส่ลงไปสามช้อนแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเราก็ เดี๋ยวคนนะครับให้มันเข้ากันให้มันเข้ากับน้ำแค่นั้นเอง อ่าไอเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ย เนาะมันไม่เป็นอันตรายต่อคนหรือต่อสัตว์นะครับนะเห็นไหมว่าผมจะมีอ่าน้อง อ่าน้องหมานั่งอยู่ด้วยนะอ่าไม่อันตรายต่อคนต่อสัตว์นะครับเนาะอ่า เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นชีวภาพมั้งนะอ่าเป็นชีวภาพแล้วกัน นะครับไม่ใช่เคมีนะไม่อันตรายนะครับแล้วก็ ใช้ดีด้วยนะครับอ่ะเมื่อเรา ใส่ลงไปในน้ำเปล่าแล้วก็คนนะครับให้มันแตกตัวเนาะให้มันเข้ากันนะครับ คนก่อนนะผมขอคนก่อนนะ ท่านผู้ชม อ่าข้อแรกเนี่ยมันมันอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าผมอยากทำให้เห็นนะครับเนาะเดี๋ยวข้อสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะไปไวหน่อย นะครับ อ่ะ โอเคข้อแรกน่าจะได้ละ ข้อแรกนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะข้อที่หนึ่งเทคนิคที่หนึ่ง ก็คือว่าให้เราใช้โดยการลด ลาดทางดินรอบโคนต้นแล้วกันนะครับนี่คือเทคนิคที่หนึ่งหรือ เทคนิคที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยเมื่อมันน้ำมันเข้าแล้วเราก็ลดเลย เนาะเต้าหู้หลบก่อนเร็วหลบนะไม่เปียกนะ ลบ อันนี้ผมจะลดรอบโคนต้นนะท่านผู้ชม ลดให้เห็นเห็นเลยเออผมคงจะลดโดนน้อง <laughs> น้องหมาไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมลดห่างเพราะน้องหมาไม่ยอมหลบนะครับก็ก็ดูแล้วกันว่าผมลดจริงๆเนาะเนี่ยก็ลดให้รอบโคนต้นอย่างนี้ น้ำประมาณสิบลิตรเนาะต่อหนึ่งต้น ถ้าสิบลิตรก็ใช้ประมาณสองช้อนแกงนะครับ ลดให้รอบเลยนะลดให้รอบเลยนะเห็นไหมครับว่ามันไม่อันตรายเนาะผมเลยไม่ได้อยากจะให้น้องหมาเขาออกไปจากตรงนี้เนาะเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ไปนะครับแล้วก็ลดไป ลดให้ชุ่มอย่างเงี้ยจนหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่ะเรียบร้อย แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองอ่านี่คือเทคนิคที่หนึ่งคือใช้รถทางดิน นะครับ โอเค ต่อไปท่านผู้ชมมาลองฟังเทคนิคที่สองต่อเลยไปอย่างไวๆเทคนิคที่สองคืออย่างไรเทคนิคที่สองก็คือ ก่อนที่เราจะใช้พวกไตรโคเดอร์มาผสมน้ำรดรอบโคนต้นเนี่ย เทคนิคที่สองคือเราจะต้อง ไว้หญ้าด้วยนะ ต้องไว้หญ้าบริเวณรอบโคนต้นหรือรอบทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมยังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะอ่ะก็จะ จริงๆเดี๋ยวผมต้องตัดอยู่แล้วแหละนะให้มันสั้นแต่ว่าอย่าลืมนะว่าก่อนเราจะใช้ไตรโคเดอร์มาไว้หญ้าแบบนี้ให้แบบนี้นะรอบโคนต้นและรอบทรงพุ่มหรือถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ไว้หญ้าเนาะ ไม่ได้ไว้หญ้านะสมมติว่าไม่ได้ไว้หญ้าเลยท่านผู้ชมใช้ ฟางหรือเศษหญ้าตัดเศษหญ้ายาวๆมากบกบไว้ก็ได้นะครับเนาะนี่คือเทคนิคที่สองที่ผมใช้ทำไมล่ะการไว้หญ้าหรือใช้ฟางใช้อะไรมา มาวางปิด หน้าดินไว้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อว่า เขาจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นภายในดินแล้วก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเนาะเชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างดีเลยนะอันนี้ผมจะบอกเลยเนาะเพราะว่าเชื้อเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาจะไปฝังตัวอยู่บริเวณ ดินนี่แหละแล้วก็ตามเนาะใต้ใต้พื้นหญ้านะเนาะเขาจะไม่ออกมาอยู่ข้างบนเนาะเพราะเขาโดนความร้อนไม่ได้ดังนั้นสำคัญนะครับอย่าลืมไว้หญ้าหรือใช้ฟางแล้วก็เอ่อ หรือใช้เศษหญ้าก็ได้มาคุมก่อนที่เราจะใช้ไตรโคเดอร์มาลดนะครับอันนี้คือเทคนิคที่สองนะครับต้องไว้หญ้าด้วยนะเพื่อที่จะ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับต่อไปเทคนิคที่สาม เทคนิคที่สามคืออะไรนะครับเนาะ สำคัญแหละตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าตอนนี้อากาศไม่ร้อนเห็นไหมผมจะลดในช่วงอากาศไม่ร้อนนะแต่ผมมาทำตัวอย่างให้ดูเนาะ เทคนิคที่สามก็คือว่าเราต้องใช้ไตรโคเดอร์มาหรือเอามาลด บริเวณรอบโคนต้นทุเรียนในช่วงเย็นนะครับแนะนำว่าช่วงเย็น ดีที่สุดช่วงเย็นเท่านั้น ทำไมเราต้องเอามาลดในช่วงเย็นเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงเย็นไปเนี่ยตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปถึงหกโมงเย็นเนี่ยมันจะไม่มีแสงแดดละนะและอุณหภูมิเนี่ยมันจะต่ำแล้วก็คือว่ามันจะมีความชื้นมากกว่าเพราะเชื้อราพวกนี้ เขาจะชอบอยู่กับความชื้นเป็นหลักนะครับเนาะมันไม่มีแสงแดด แล้วพอเราลดไปใหม่ๆเนี่ยเนาะกว่าเชื้อราเขาจะซึมลงไปใต้ดินแล้วก็บริเวณใต้ผืนผืนหญ้าหรือผืนฟางอะไรก็แล้วของเราอะไรก็แล้วแต่เนาะที่เรามาเอามาวางกบหน้าดินไว้อะนะกว่าเขาจะซึมเข้าไปมันก็ต้องใช้เวลาเนาะดังนั้นเราลดในตอนเย็นเนี่ย เนาะตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปกว่าจะถึง ตีห้าก็สิบสองชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับเนาะกว่าจะถึงแปดโมงเช้าเนาะยังไม่มีแดดเขาก็ยังมีเวลาที่จะ ลงไปฟักตัวอยู่เนาะในพื้นดินในดินในเอ่อตามหญ้าอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับเนาะ อ่าเนี่ยคือเทคนิคที่สามของผมถึงบอกว่าให้ลด เอ่อในช่วงเย็นนะครับเป็นหลักลดในช่วงเช้าได้ไหมเอ่อผมคิดว่าถ้าลดในช่วงเช้าเนี่ยโอกาสที่เราจะเสี่ยงกับการที่เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะใช้แล้วมันไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่า เขาไม่ชอบแสงแดดนะครับแล้วเขาไม่ชอบแสงแดดนะถ้าเราลดในช่วงเช้าไปเนี่ยเนาะต่อให้เรามีหญ้าก็ช่างเถอะนะครับถ้าเกิดแสงแดดแรงๆส่องมาจัดๆไม่แน่แสงแดดเนี่ยจะไปฆ่าเชื้อราได้นั่นเองแล้วมันไม่มีเวลาที่จะไปหลบซ่อนตัวเพราะเราเพิ่งลดไปไม่เท่าไหร่ก็มีแสงแดดแล้วนะครับผมเลยแนะนำให้ลดช่วงเย็นเนาะและย้อนกลับไปเทคนิคที่สองคือข้อที่สองก็คือว่าทำไมถึงให้ไว้หญ้าก็เพราะว่า มันจะช่วยป้องกันแสงแดดเหมือนกันหญ้านะครับเนาะแล้วเชื้อรามันจะไปหลบซ่อนได้นะครับเนาะอ่ะสามข้อแล้วนะครับเนาะหรือสามเทคนิคแล้วต่อไปเทคนิคที่สี่นะครับเทคนิคที่สี่นะ เทคนิคที่สี่ก็คือว่า ผมแนะนำว่าการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ ให้ใช้ทางดินใช่ไหมให้รดทางดินคือข้อที่หนึ่งนะ ในเทคนิคที่สี่คือว่าผมไม่ค่อยแนะนำไม่อยากให้ท่านผู้ชมเอามาใช้ฉีดพ่นทางใบนะเทคนิคที่สี่คืออย่านำมาฉีดพ่นทางใบแล้วกันเพราะอะไรเพราะว่าอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันถ้าท่านผู้ชมเอามาฉีดพ่นทางใบเนาะหรือแม้แต่เราเอาไปฉีดทางดินเนี่ยมันไม่เหมือนกับรดนะครับเนาะดังนั้นอย่ามาฉีดพ่นทางใบเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราฉีดพ่นไป ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวพอไปอีกวันถ้าฉีดตอนเย็นเดี๋ยวพอไปอีกวันหนึ่งตอนเช้าอ่ะ มันโดนอะไรครับโดนแดดเต็มๆเลยแดดมันส่องมามันก็โดนใบอยู่แล้วเนาะแล้วเชื้อราพวกเนี้ยเขาไม่ชอบความร้อนนะครับเมื่อเขาโดนความร้อนมากๆเขาจะตายนะครับเนาะดังนั้นการฉีดพ่นทางใบเนี่ย โอกาสเสี่ยงนะที่มันจะไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างสูงเลยเนาะโอกาสที่เราจะเสียเงินฟรีกับการใช้ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะมีค่อนข้างมากดังนั้นผมไม่แนะนำเนาะ ให้แนะนำให้ลอดเอ่อลดรอบโคนต้นอย่างข้อหนึ่งเนาะเพราะว่ารอบโคนต้นเนี่ยเรามีหญ้ามีอะไรแล้วก็ยังมีแบบพุ่มพุ่มทุเรียนมันบังแดดไว้ด้วยแล้วแต่พอถ้าเกิดเราฉีดเนี่ย ตามใบมันเป็นส่วนแรกเลยที่เขารับ แสงแดดมาตรงๆนะครับเนาะดังนั้นโอกาสที่เราจะเสียเนาะเสียเงินฟรีๆกับการใช้ไตรโคเดอร์มาก็มีค่อนข้างสูงนั้นผมไม่แนะนำนะข้อที่สี่หรือเทคนิคที่สี่คือไม่แนะนำให้ฉีดพ่นทางใบนะครับนะโอเคต่อไปมาข้อที่ห้าและข้อที่ห้าแล้วนะครับ ข้อที่ห้า การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรชีวภาพใช่ไหมครับชีวภาพไม่อันตรายต่อคนต่อสัตว์ใช่ไหม อ่าเวลาเราใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราไม่ควรใช้ ร่วมกับ เอ่อ พวก เชื้อราเอ้ยไม่ใช่ครับยาเคมีแล้วกันที่เอามาใช้ป้องกันหรือ เอ่อรักษาเชื้อรากับต้นทุเรียนไม่ควรเอามาใช้ร่วมกันในวันเดียวกันนะนี่คือเทคนิคที่ห้าของผมเนาะ คือไม่ควรเอามาใช้ร่วมกัน ในวันเดียวกันนะครับเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่า ไอเชื้อยาไอไม่ใช่เชื้อยาครับไอ ไอยาเคมีนะที่มันรักษาพวกเชื้อราเนี่ย คือยาพวกนี้มันจะฆ่าเชื้อราทุกชนิดเลยเนาะยาเคมีเนี่ยคือมันไม่สนใจว่าจะเป็นเชื้อราดีหรือเชื้อราเลวนะมันฆ่าหมดนะครับดังนั้นเชื้อราไตรโคเดอร์มาเหมือนกันถ้าเกิด เออเราใช้ร่วมกันเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับยังไงก็ตายดังนั้น ข้อที่ห้าของผมก็คือว่าหรือเทคนิคที่ห้าเนี่ยอย่าเอามาใช้ร่วมกันในวันเดียวกันอ้าว แล้วเราจะใช้ยังไงล่ะถึงจะดี จะใช้ยังไงล่ะถึงจะดีนะครับเนาะจะใช้ยังไง ก็คือว่า จะใช้ยังไงก็คือว่าให้ใช้สลับวันนะครับยกตัวอย่างถ้าอย่างวันนี้ผมรด เชื้อราไตรโคเดอร์มา ทางดินไปแล้วใช่ไหมครับเนาะ ให้เว้นไปสักสามวันแล้วเราก็ไปฉีดเอ่อเชื้อรา เอ่ออะไรนะ ไอเชื้อราเคมีแล้วกันเนาะเรียกว่าฉีดยาเคมีเข้าไป แล้วทางใบนะครับเนาะ อ่าใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันจะห่างกันสามวันอย่างเงี้ยใช้ได้และมีประสิทธิภาพดีด้วยนะผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคือใช้ไตรโคเดอร์มาทางดินและใช้เคมีทางใบเนาะใช้เคมีทางใบเนี่ยดีที่สุดนะครับเนาะและใช้ทางดินนะครับเนาะอ่าใช้ใช้แบบนี้นะก็คือว่า ใช้ไตรโคเดอร์มาทางดิน แล้วเว้นไปสามวันค่อยใช้ทางใบนะครับเนาะ อ่าอย่างนั้นแล้วจากนั้น เราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะไปเรื่อยๆก็ใช้เนี่ยอันนี้ทุกฉีดพ่นทางใบเนี่ยเนาะเคมีฉีดพ่นทางใบทุกเจ็ดวันใช่ไหมครับเนาะไปเรื่อยๆจนก่อนถ้าเราแบบฉีดพ่นไปแล้วเราจะจะใช้ไตรโคเดอร์มาอีกประมาณสิบห้าวันใช้ครั้งเนาะไตรโคเดอร์มาผมแนะนำว่าประมาณสิบห้าวันครั้งนะ อ่าพอจะถึงวันที่สิบห้าใช่ไหม ปุ๊บเราก็พอฉีดไปแล้วเว้นไปก่อนอีกสามวันแล้วค่อยค่อยมาใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยให้เว้นห่างไว้สักสามวันนะครับแล้วมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดโอเคนะครับอ่าอันนี้คือข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่ห้านะครับต่อไปข้อที่หกละข้อที่หกนะ ข้อที่หก การใช้เอ่อไอเชื้อราไตรโคเดอร์มามาป้องกันหรือรักษา เอ่อเกี่ยวกับ ป้องกันเชื้อราหรือรักษาเอ่อเชื้อราเกี่ยวกับต้นทุเรียนหรือทางทุเรียนนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ ในช่วงที่เป็นหน้าฝน หรือหน้าหนาวสองหน้านี้เป็นหลักแล้วกันเนาะเพราะอะไรเพราะว่าหน้าฝนและหน้าหนาวเนี่ยมันจะเป็น หน้าที่ มีโรคเชื้อราเยอะที่สุดแล้วกันเชื้อรามันจะมาพร้อมกับหน้าฝนเพราะอะไรเพราะเชื้อราเนี่ยมันจะชอบอยู่กับ ความชื้นในดินดินเป็นกรดความชื้นความชื้นแฉะเนี่ยเชื้อราชอบนะครับเนาะดังนั้นการใช้ใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะเราจะใช้ในหน้าฝนดีที่สุดรองลงมาก็หน้าหนาว และใช้หน้าร้อนได้ไหมใช้หน้าร้อนก็ใช้ได้แต่ว่า มันแดดแรงนะครับใช้ไปแล้วมันมีโอกาสที่เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเนาะที่เราใช้ไปเนี่ยมันอาจจะตายได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำให้ โคนต้นมีหญ้าเยอะๆอย่างนี้เนาะแล้วก็ ไม่มีแดดส่องแล้วกันร่มมีร่มเงาก็ใช้ได้นะหน้าร้อนนะอ่าแต่ที่ผมก็บอกว่าข้อหกหรือเทคนิคที่หกให้ใช้ในหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะอันนี้คือเทคนิคที่หกของผมเนาะที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้อยู่ช่วงนี้หน้าฝน แล้วก็หน้าหนาวเนาะหน้าร้อนผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ไตรโคเดอร์มานะครับต่อไปเทคนิคที่เจ็ดนะครับข้อนี้สำคัญนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบเนาะเพราะไตรโคเดอร์มานะเขา เป็นเชื้อรา เนาะดีแล้วก็เป็นครับชีวภาพแล้วกันเนาะอ่าเป็นพวกชีวภาพนะครับเนาะ เราจึงไม่ควรนำไตรโคเดอร์มาไปผสมกับ ยาที่เป็นเคมีทุกอย่างแล้วกันผมไม่แนะนำ ถ้าจะใช้ให้ใช้เพียวๆอย่างที่ผมใช้เมื่อกี้ไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวเลยนะครับอย่างนั้นเพียวๆอย่างนั้น เนาะเอ่อเอามาลดผสมแล้วลดเลยอย่างนั้นเป็นหลักนะ หรือท่านผู้ชมอยากเอาไปฉีดพ่นทางดินก็ได้นะแต่ผมก็แนะนำว่าลดดีที่สุดนะใช้ฉีดพ่นทางดินได้ฉีดพ่นทางใบก็ใช้ได้ เนาะแต่สำหรับผมผมคิดว่าลดทางดินดีที่สุดถ้าผู้ชมอยากจะไปเอ่อผสมและฉีดพ่นทางดินทางใบได้เหมือนกันนะครับเนาะผสมฉีดนะแต่ไม่ใช่ผสมสารเคมีนะอ่าไปผสมน้ำเปล่าแต่ฉีดได้เหมือนกันนะครับแต่แต่ผมก็ยืนยันว่าใช้ทางดินดีที่สุดนะครับดังนั้นข้อที่เจ็ดคือว่าผมบอกเลยว่าห้ามเอาไปผสมกับ ยาเคมีทุกชนิดนะครับเนาะอันนี้คือข้อที่เจ็ดห้ามโดยเด็ดขาดนะครับเนาะโอเคต่อไปข้อ เอ่อที่แปดละนะครับข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะผมกำลังนึกอยู่ <laughs> ข้อที่แปดข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดคือห้าม เอาไปผสมกับยาเคมีทุกชนิดใช่ไหมครับอ่ะข้อที่แปดนี่สำคัญเหมือนกันคือ การจะใช้ให้ไอ้ไตรโคเดอร์มาหรือเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะและได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคือเราต้องพยายามทำให้ ดิน เนาะบริเวณ รอบต้นทุเรียนเนี่ยเขามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับเนาะเพราะเชื้อราพวกนี้เขาจะอยู่ ในบริเวณดินหรือบริเวณที่ หญ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความชุ่มชื้นเนี่ยเขาจะชอบแบบนั้นเป็นหลักเนาะดังนั้นเราควรที่จะทำให้ดินของเราเนี่ยเนาะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการรดน้ำจึงสำคัญข้อนี้คือว่าเราต้องรดน้ำ โดยดูจากดินเป็นหลักนะถ้าดินเริ่มแห้งให้รดน้ำเลยนะครับเราจะเติมความชุ่มชื้น แบบนี้เชื้อราเขาจะอยู่ได้ อยู่ได้นานเนาะอยู่ได้นานต้องเรียกว่าอยู่ได้นานนะครับเนาะอ่ะเห็นไหมดินผมจะชุ่มชุ่มชื้นเป็นหลักเลยเห็นไหมดินผมจะไม่ไม่แห้งเลยเนี่ยเห็นไหมแฉะ ชื้นอยู่ตลอดนะครับนะอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนาะโอเคนะครับอันนี้คือข้อที่แปดนะพยายามรักษา เอ่อดิน บริเวณรอบโคนต้นทุเรียนเนาะรอบทรงพุ่มของทุเรียนให้มีความชุ่มชื้นเป็นหลักละกันนะครับแล้วเชื้อราไตรโคเดอร์มา จะอยู่ได้นานแล้วก็เขาจะฝังตัวได้อยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะและกันโอเคครับและนี่ก็คือเป็นแปดเทคนิคแล้วกันเนาะก็หวังว่าจะเป็นแปดเทคนิคในการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเนาะ เอ่อที่มีประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมแล้วกันผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะถ้าท่านผู้ชมดูแล้วชอบนะเอ้ยมันเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมก็อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งกดไลค์นะครับกดแชร์ นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป เนาะให้กำลังใจผมหน่อยนึงนะครับท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเนาะถ้าเป็นประโยชน์โอเคครับก่อนจบคลิปอีกสัก หนึ่งนาทีแล้วกันขอไม่เกินหนึ่งนาทีเนาะผมก็จะพาท่านผู้ชมดูต้นทุเรียนอีกสัก สามสี่ ต้นละกันอ่ะต้นนี้ก็คือ อายุประมาณหนึ่งปีกับห้าเดือนละเนาะหนึ่งปีห้าเดือนนะท่านผู้ชมนะดูให้ดีนะหนึ่งปีห้าเดือนต้นนี้ นะครับเนาะอ่าผมก็มีการใช้เชื้อราต่อไข่เอ่อไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูต้น อื่นๆหน่อยเนาะต้นอื่นๆ อืม ก็เดี๋ยวดูไล่ไปเลยแล้วกันเนาะมันก็มีต้นหนึ่งปีห้าเดือนเนี่ยไล่ไปนะหนึ่งปีห้าเดือนเหมือนกันต้นนี้ต้นนี้หนึ่งปีประมาณหนึ่งปีสามเดือนกว่าๆปลูกที่หลังอ่าสองต้นเมื่อกี้ประมาณสองเดือนเนาะ อ่าต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีสองเดือนนะครับ อ่าแล้วจบสุดท้ายที่ต้นต้นใหญ่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูต้นใหญ่ให้ผมท่านผู้ชมลองดูต้นนี้ก่อนต้นต้นมูซันคิงผมที่ผมทำคลิปปลูกไปแบบที่บอกว่าคลิปนั้นคนจะบอกว่าปลูกแบบไม่ยกโคก จำได้ไหม มีคลิปดูอยู่นะท่านผู้ชมไปดูเทคนิคการปลูกนะปลูกแบบไม่ยกโคกและแบบแผ่รากนะนี่ดูดูต้นมูซันคิงผม สวยไหม เออเป็นไงครับต้นนี้น่าจะเข้าเดือนที่สองแล้วท่านผู้ชมไปดูคลิปได้ผมมีคลิป นะวิธีการปลูกเห็นไหมโอเคไหมครับเนาะอ่ะโอเคนะอ่ะทีนี้ผมพาไปดูต้นสองปีห้าเดือนบ้าง มาดูสองปีห้าเดือน นี่ นะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์ม่าเนาะ เอ่อลดทางดินเป็นหลักนะครับผมจะไม่ใช้ทางใบเลยทางใบผมก็จะใช้พวกเคมีนะครับเนาะ ใช้เป็นหลักนี่ต้นสองปีห้าเดือนนะครับเป็นไงบ้างครับ ต้นสวยไหมสองปีห้าเดือนผมไม่รู้ว่าต้นของท่านผู้ชมต้นขนาดไหนเนาะแต่ผมคิดว่าต้นของผมสองปีห้าเดือนเขาก็ ก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะครับเนาะเจริญเติบโตได้ดีอยู่โอเคครับเดี๋ยวมาดูอีกสักต้นนึงนะอีกสักต้นนึงนะครับ นะอีกสักต้นนึง ต้นนี้ก็สองปีนะครับ ห้าเดือนเหมือนกัน นะครับเนาะสองปีห้าเดือนเหมือนกันนะครับอ่า เป็นไงบ้างนะครับอ่าดูดูลำต้นหน่อยนะครับอ่าพามาอัปเดตไปโดยตัวด้วยเนาะถ้าท่านผู้ชมติดตามผมอยู่ท่านผู้ชมจะเคยเห็นสองต้นนี้อยู่เป็นประจำและท่านผู้ชมก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะผมอัปเดตให้เห็นต้นเดิมๆนี่แหละผมจะได้ให้ท่านผู้ชมรู้ไปเลยว่าทุกอย่างที่ผมทำมันทำจาก ความเป็นจริงทำจากเรื่องจริงทำจริงๆและการและต้นทุเรียนมันก็เกิดผลจริงๆนะครับทีนี้ผมจะพามาดูต้นที่ผมเคยปลูกไว้นะต้นนี้เพิ่งปลูกไปได้ไม่นานนะเอามาดูมาดูทำไมผมถึงอยากจะนำเสนอต้นนี้เพราะว่า ต้นเนี้ย ผมเอาแบบ จะเรียกว่าขี้เถ้าถ่านไหมก็ไม่ถึงกับขี้เถ้าถ่านเนาะมันจะเป็นเศษถ่านเนาะเป็นก้อนๆตอนนี้ผมกำลังทดลองแบบใช้เศษถ่านอย่างนี้ดูทุกที่ผมจะใช้แค่ขี้เถ้าถ่านถูกไหมครับแต่ครั้งนี้ผมจะลองใช้อันนี้ดูนะครับแล้วว่าต้นนี้จะเป็นยังไงเนาะแต่ก็โตดีอยู่นะท่านผู้ชมดูนะมีการแตกยอดอยู่นะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันติดตามคลิปของผมเข้าไว้แล้วท่านผู้ชมจะได้เทคนิคใหม่ๆวิธีการดูแลทุเรียนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะโดยที่ผมลงมือทำจริงๆทำจากต้นทุเรียนผมจริงๆนะครับและเกิดผลจริง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละเดี๋ยวลากันไปเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ